บทที่ 21 คนในเงามืด ห่างออกไปประมาณ 4 กิโลเมตรบนชายฝั่งตรงข้ามกับเมืองนาสุ มีหมู่บ้านชื่อหมู่บ้านโทโยฮาตะตั้งอยู่โดดเดี่ยว หมู่บ้านโทโยฮาตะยากจนมาแต่ไหนแต่ไร หมู่บ้านนี้เคยอุดมสมบูรณ์เมื่อสมัยมีการค้าซื้อขายรังไหมดิบ แต่ระยะหลังธุรกิจส่งออกไหมซบเซาไปมาก หมู่บ้านจึงมีสภาพคล้ายกองไฟมอด อันที่จริงปัญหานี้ไม่ใช่เกิดเฉพาะกับโทโยฮาตะ แต่เป็นเคราะห์กรรมพื้นที่แถบชายฝั่งทะเลสาบนาสุกำลังเผชิญโดยทั่วหน้ากัน ท้ายหมู่บ้านทางทิศตะวันตกมีแม่น้ำสายเล็กๆไหลผ่านเพื่อไปออกสู่ทะเลสาบ จึงเกิดเป็นดินดอนสามเหลี่ยมขนาดใหญ่ ดินดอนสามเหลี่ยมนี้ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นทุกปี กล่าวคือทะเลสาบค่อยๆถูกลุกล้ำจากปากแม่น้ำ เนื่องจากแม่น้ำสายเล็กพัดพาเอาตะกอนดินทรายมาทับถม ปัจจุบันดินดอนสามเหลี่ยมปกคลุมด้วยป่ากกแห้งเอนลู่ดูเปล่าเปลี่ยว เรือยนต์ของสุเกะโทโมแล่นเข้าสู่ปากแม่น้ำท่ามกลางป่ากก เมื่อถึงตรงนั้นสุเกะโทโมผ่อนคลายความเร็วของเรือ มองสำรวจไปรอบๆ สายตาสอดส่ายราวกับสุนัขจิ้งจอก ทิวทัศน์โดยรอบมีเพียงต้นกกแห้งไหวลู่ไปตามลมเงียบเหงา ในไร่นาและไร่หม่อนที่เก็บเกี่ยวหมดแล้วไม่มีแม้แต่เงาคน นกเหยี่ยวตัวเดิมยังคงบินวาดเป็นวงอยู่บนท้องฟ้าพลางเฝ้ามองเหตุการณ์เบื้องล่าง สุเกะโทโมหัวเราะชอบใจแล้วห่อตัวคล้ายต้องการจะหลบสายตาจากผู้คน พาเรือมุ่งหน้าแล่นแหวกพงกกต่อไป เข้าพงกกไปไม่นานจึงเห็นตึกทรงตะวันตกหนึ่งหลัง ถึงแม้ตอนนี้สภาพทรุดโทรมแต่ยังมองออกว่าในอดีตน่าจะเป็นตึกที่สง่างามมาก ตึกแบบนี้ในสถานที่แบบนี้ คนมาเห็นครั้งแรกมันจะแปลกใจไปตามๆกัน แต่ความจริงแล้วไม่มีอะไรน่าสงสัยหรือลึกลับแต่อย่างใด หมู่บ้านโทโยฮาตะแห่งนี้เป็นบ้านเก่าของตระกูลอินุงามิ ตึกที่มองเห็นจากพงกกคือเรือนใหญ่หลังแรกที่คุณตาซาเฮสร้างขึ้น ภายหลังท่านรู้สึกว่าหมู่บ้านโทโยฮาตะไม่สะดวกหลายอย่าง จึงได้ย้ายมาสร้างเรือนใหญ่หลังปัจจุบัน พร้อมกับย้ายศูนย์กลางการค้ามาที่นาสุบน นับแต่นั้นตึกในหมู่บ้านโทโยฮาตะจึงไม่มีคนอยู่และกลายเป็นของไร้ประโยชน์ ทว่าตระกูลอินุงามิยังคงดูแลรักษาไว้เป็นอนุสรณ์ แต่ครั้นเกิดสงครามตึกหลังนี้ก็เริ่มถูกละเลย ไม่นานชายที่เฝ้าตึกก็ถูกเกณฑ์ไปรบ จึงทำอะไรไม่ได้นอกจากปล่อยให้ตึกทรุดโทรมลงไป และยิ่งคุณตาซาเฮจากไปแล้วก็ไม่มีใครอาลัยตึกเก่าหลังนี้อีก ตึกจึงทรุดโทรมลงเรื่อยๆ ระยะหลังถึงขนาดได้สมญานามว่าบ้านผีสิง สุเกะโทโมมุ่งหน้าไปยังตึกหลังนั้น สมัยก่อน ตึกคงจะสร้างหันหน้าติดกับทะเลสาบ แต่ดินดอนสามเหลี่ยมงอกขยายออกไปทุกๆปี ปัจจุบันตึกกลับอยู่ห่างจากชายฝั่ง ตั้งอยู่โดดเดี่ยวกลางพงกกเปล่าเปลี่ยวราวกับถูกลืม สุเกะโทโมพาเรือแล่นไปตามแม่น้ำจนถึงป่ากกใกล้ตัวตึก บริเวณนี้น้ำตื้นและโคลนลึกทำให้ขับเรือยนต์ยากลำบาก ในที่สุดเขาก็ผูกเรือยนต์ไว้กลางป่ากก แล้วกระโดดลงบนดินดอนสามเหลี่ยม ทันใดนั้นนกสองสามตัวก็พุ่งออกมาจากป่ากกจนสุเกะโทโมตกใจ ชิว ไปให้หมด สุเกะโทโมจูบปากพลางสบถคว้าเชือกผูกเรือและออกแรงลาก จะทิ้งเรือไว้ในจุดที่คนสังเกตง่ายๆไม่ได้ หลังจากซ่อนเรือในป่ากกดีแล้ว สุเกะโทโมถึงค่อยโล่งใจ เขาปาดเหงื่อบนหน้าผากพลางมองหน้าทามาโยะผู้นอนหมดสติอยู่ในเรือ วูบนั้นความรู้สึกหวาดกลัวแล่นพล่านไปทั่วร่างสุเกะโทโม โอ้ ความงามของทามาโยะผู้กำลังหลับไหลไม่รู้เรื่องราว การขัดขืนเล็กน้อยตอนให้ดมยาสลบเมื่อกี้ยังคงเหลือร่องรอยเล็กน้อยตามเส้นผมยุ่งๆและขนคิ้วไม่เป็นระเบียบ ทว่าไม่อาจทำลายความงามของเธอได้ แสงอาทิตย์ลอดผ่านดงกกตกเป็นดวงสีทองบนแก้มที่มีเหงื่อเล็กน้อย ดูคล้ายทามาโยะจะหายใจแรงขึ้น สุเกะโทโมกลืนน้ำลาย เหลียวมองรอบตัวราวกับว่ากลัวว่าจะมีใครลอบมองอาหารโอชาจานนี้ สุเกะโทโมเหลียวซ้ายแลขวาอยู่พักใหญ่ แล้วนั่งหมอบ ตาจับจ้องร่างทามาโยะที่นอนอยู่ในเรือ ข้อหนึ่งนั้น เพราะมองเท่าไหร่ก็ไม่เบื่อ อีกข้อหนึ่งคือ ดูเหมือนสุเกะโทโมจะยังตัดสินใจไม่ได้ สุเกะโทโมนั่งหมอบพลางขบเล็บตัวเอง เฝ้ามองใบหน้าหลับไหลของทามาโยะ ท่าทางคล้ายเด็กกำลังลังเลว่าจะแกล้งคนให้ถึงที่สุดดีหรือไม่ ความสวยสดงดงามของอีกฝ่ายทำให้ความกล้าของเขาอ่อนแรงลง เฮ้ย จะเป็นไรไปเล่า ถึงยังไงช้าเร็วก็ต้องลงเอยแบบนี้แหละ เขาพึมพำราวกับดุตัวเอง สุเกะโทโมยื่นมือออกไปอุ้มร่างทามาโยะขึ้น เรือโคลงไปมา ปลาโดโจโดดผลุงขึ้นมาจากดงกก ความอุ่นจากร่างทามาโยะในอ้อมแขน กลิ่นของสาวบริสุทธิ์หอมราวกับผลไม้สด เลือดที่สูบฉีดเป็นจังหวะในหลอดเลือด ภายใต้ผิวเนียนนุ่ม สุเกะโทโมรู้สึกว่าเลือดในกายปั่นป่วนคล้ายถูกกดดัน สุเกะโทโมหายใจฟืดฟาด ตาแดงก่ำ อุ้มทามโยะแหวกดงกก เหงื่อการแตกพลักอาบแก้ม ทั้งที่อากาศเดือนพฤศจิกายนยังหนาวเย็น เลยพงหญ้าไปเป็นรั้วสีขาวชำรุดทรุดโทรม เปื้อนโคลนเปื้อนดิน ข้างในรั้วนั้นเต็มไปด้วยดงกกแห้ง สุเกะโทโมอุ้มทามโยะวิ่งเหยาะเข้าไปข้างในรั้ว สุเกะโทโมค่อยๆคลานคืบ เข้าไปหาตึกร้างราวกับสุนัขจิ้งจอกคาบเหยื่อในปาก สุเกะโทโมไม่อยากให้ใครเห็น และจะต้องไม่ให้ใครเห็นด้วย เขาจึงระมัดระวัง ทั้งในทะเลสาบและบนพื้นดิน สุเกะโทโมหยุดกึกอย่างไม่คาดถึง มอบตัวในพงหญ้า สักพักเขาตัวแข็งทื่อและเป็นหิน มองไปรอบๆ โดยที่ยังอุ้มทามโยะอยู่ ใครบางคนมองเขาอยู่จากที่ไหนสักแห่ง ความรู้สึกนั้นชัดเจนมาก อีกคู่หนึ่ง อีกคู่หนึ่ง หัวใจของสุเกะโทโมเต้นดังตึกๆ เหงื่อเหนียวไหลทะลักบนหน้าผาก ทว่าไม่มีสิ่งใดผิดปกติ รอบกายเขาเงียบสงบ เสียงที่ได้ยินมีเพียงเสียงกระซิบของพงกกในสายลม สุเกะโทโมเงยหน้าขึ้นอย่างหวาดกลัว มองฝ่าดงกกไปทางหน้าต่างของตึกที่อยู่ไกลออกไป เมื่อกี้มีบางอย่างเคลื่อนไหวอยู่ตรงหน้าต่างแน่นอน ลมพัด หรือว่าเขาตาฝาดไป สุเกะโทโมเห็นผ้าม่านเก่าปลิวไสวอยู่ตรงหน้าต่าง ซึ่งกระจกถูกดึงออกไปแล้ว ผ้าม่านนั้นขาดรุ่งริ่งยิ่งกว่าผ้าขี้ริ้ว ลมพัดคาใดผ้าม่านก็ฟาดกรอบหน้าต่าง มันเก่ารุ่งริ่งขนาดนี้จึงไม่มีใครขโมยไป สุเกะโทโมจูบปากด้วยความไม่สบอารมณ์ ก้มลงอุ้มร่างทามโยะใหม่ เหลียวสำรวจรอบตัวอีกครั้ง แล้ววิ่งปรูดออกจากพงกกราวกับกระต่าย แล้วกระโจนจากระเบียงเข้าไปในห้องโถง กลิ่นราโชยมาแตะจมูก ใยแมงมุมห้อยอยู่กับผนังและเพดาน ดูราวกับเครื่องประดับอะไรสักอย่าง แมงมุมชักใยไว้ โดยหมายดักแมลงเล็กๆนับไม่ถ้วนที่บินมาจากทะเลสาบ เมื่อสุเกะโทโมกระโจนเข้ามาโดน แมลงที่ติดใยแมงมุมก็ดิ้นรนสุดชีวิต กลุ่มใยแมงมุมไหวแกว่งไกวรุนแรงราวกับพายุ พร้อมกับกลิ่นเหม็นคล้ายปลาเน่าโชยเข้าจมูกอย่างจัง สุเกะโทโมหันมองห้องโถงและวางเท้าลงบนชั้นบันได ทันใดนั้นเองเขาก็ต้องตกใจอีกครั้งและยืนแข็งทื่อตรงนั้น จะต้องมีคนขึ้นบันไดเมื่อเร็วๆนี้นี่เอง เพราะมีรอยเท้าเปื้อนโคลน สุเกะโทโมจ้องดูพลางกั้นหายใจ ราวกับมีสิ่งน่ากลัวอยู่ในบ้าน แต่แล้วก็ถอนหายใจเฮือกใหญ่ทันที คล้ายว่าไม่มีอะไร ทว่ารอยเท้าเปื้อนโคลนไม่ได้มีแค่รอยเดียว ยังมีรอยเท้าใหม่ๆอีกหลายรอย ตั้งแต่หน้าบ้านจนถึงทางเดิน สุเกะโทโมนึกขึ้นได้ว่าวันก่อนตำรวจออกค้นหาชายลักษณะทหารผ่านศึกไม่เม็ดแม้แต่ในตึกร้างนี้ ถ้าอย่างนั้นรอยเท้าพวกนี้คงจะเป็นของตำรวจกระมัง สุเกะโทโมโล่งอก เริ่มก้าวเท้าขึ้นบันไดให้เบาที่สุด เพียงแค่เขาสะดุดขั้นบันได เสียงก็คงจะดังไปทั่วบ้านแน่ สุเกะโทโมรู้สึกกลัววูบขึ้นมา บรรยากาศบนชั้นสองวังเวงไม่แพ้ชั้นล่าง ดังได้บอกไว้แล้วว่ากระจกหน้าต่างถูกดึงออกไปทั้งหมด แม้กระทั่งบานพับประตูสภาพดียังเหลือน้อยเต็มที สุเกะโทโมคงจะคาดการไว้ก่อนแล้ว เขาเอาเท้าถีบประตูบานหนึ่ง และอุ้มร่างทามโยะเข้าไป เป็นห้องวังเวงว่างเปล่า ไม่มีของตกแต่งใดๆ แต่มุมหนึ่งของห้องมีเตียงนอนเหล็กกับเก้าอี้แข็งแรงตัวหนึ่ง บนเตียงปูผ้านวมซึ่งขาดเห็นฟางโผล่ไม่มีเครื่องนอนและผ้าห่ม ทุกสิ่งดูโทรมไม่เหลือสภาพ สุเกะโทโมวางร่างทามโยะบนผ้านวมยัดฟางอย่างนุ่มนวล เขาปาดเหงื่อพลางสอดส่ายเฝ้าระวังรอบตัวด้วยสายตารอกแลกราวกับสุนัขจิ้งจอก ดูคล้ายทุกอย่างสะดวกปลอดภัยดี ไม่มีใครรู้ว่าสุเกะโทโมพาทามโยะมายังสถานที่รกร้างนี้ ทุกอย่างล้วนขึ้นอยู่กับการตัดสินใจในตอนนี้ เมื่อไหร่เรื่องนี้จบลง ต่อให้ทามโยะร้องไห้โวยวายอย่างไร ทุกอย่างก็จะเป็นไปตามที่สุเกะโทโมคิด และถึงตอนนั้นเขาก็จะได้ครอบครองทั้งผู้หญิง เงินทอง และอำนาจในเวลาเดียวกัน สุเกะโทโมตัวสั่น ซึ่งอาจจะสั่นด้วยความตื่นเต้น และความตื่นเต้นนี้ทำให้เขาปากแห้ง เป็นผุยผง อีกทั้งหัวเข่าสั่นกึกกัก สุเกะโทโมดึงเนคไทออกด้วยนิ้วอันสั่นเทา กระชากเสื้อเชิ้ตและเสื้อขาวขว้างไปที่เก้าอี้ เขารู้สึกไม่ดีที่ในห้องออกจะสว่างไปสักหน่อย ซ้ำร้ายหน้าต่างยังไม่มีบานหน้าต่างและผ้าม่าน สีหน้าสุเกะโทโมกังวลเล็กน้อย เขากัดเล็บพลางมองไปรอบๆห้อง อะไร จะสนใจทำไม ไม่มีใครมามองหรอก ถ้าเป็นเจ้าที่ก็เชิญนอนตามสบายเถอะ สุเกะโทโมก้มตัวลงที่เตียง เริ่มถอดเสื้อผ้าทามโยะทีละชิ้น ยิ่งได้เห็นลาดไหล่เนียนเรียบ ไล่มาถึงหน้าอกได้สัดส่วน เขาก็สะกดความตื่นเต้นไม่ได้อีกต่อไป ปลายนิ้วเขาสั่นระริก ราวกับกังวลในสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น ลมหายใจแรงดังพายุ ทันใดนั้นเอง เสียงเล็กๆ คล้ายเสียงนกน้อยดังมาจากที่ไหนสักแห่ง ตามด้วยเสียงพื้นลั่นดังเอียด สุเกะโทโมสะดุ้ง ยืนตรงข้างเตียงราวกับตั๊กแตนตั้งท่า รอรับการจู่โจมของศัตรู เขาหันมามองโดยรอบอย่างระแวดระวัง แต่เสียงเหล่านั้นกลับเงียบไป สุเกะโทโมยังกังวลใจไม่หาย จึงออกเดินจากห้องไปดูด้านในบ้าน ทว่าไม่พบอะไรผิดปกติ นอกจากรังหนู ตรงมุมห้องครัว หนูตัวหนึ่งกำลังออกลูก อะไรกัน เสียงเอะอะเมื่อกี้พวกแกเองเหรอ สุเกะโทโมจุปากด้วยความไม่สบอารมณ์ แล้วกลับขึ้นบันได กลั้นหายใจยื่นมือจะเปิดประตู เมื่อกี้ตอนออกไปจำได้ว่าเปิดประตูทิ้งไว้นี่ แล้วทำไมตอนนี้ประตูมันถึงได้ปิดอยู่ ลมหรืออะไรสักอย่างคงจะตีให้ประตูปิดเองกระมัง สุกิโทโมหมุนลูกบิดด้วยความระมัดระวัง ในห้องไม่มีสิ่งใดผิดปกติ สุเกะโทโมโล่งอกเดินไปข้างเตียง ทันใดนั้นเองเขาเสียวสันหลังวาบประหนึ่งถูกลิ่มเหล็กตอกหัว มีคนเอาเสื้อเชิ้ตมาห่มหน้าอกเปลือยของทามาโยะ สุเกะโทโมขยับตัวไม่ได้คล้ายพื้นรองเท้าถูกดูดติดกับพื้น ปกติแล้วเขาไม่ใช่ผู้ชายใจกล้าเลย เปล่าเลย เขาเป็นคนใจเสาะด้วยซ้ำ กว่าจะลงมือกระทำเรื่องวันนี้ได้ เขาต้องคิดตัดสินใจครั้งแล้วครั้งเล่า แม้ลงมือทำแล้วก็ยังหวาดหวั่นอยู่ตลอดเวลา สุเกะโทโมเหงื่อชุ่มไปทั้งตัว ในปากแห้งราวกับคอถูกเพลิงมอดไหม้ นึกอยากจะพูดอะไรบางอย่าง แต่ลิ้นก็พันกันจนพูดไม่ออก ใครนะ มีใครอยู่หรอ ในที่สุดเขาพูดได้เพียงแค่นั้น เสียงพื้นดังเอียดด้านหลังประตูติดห้องติดกัน ราวกับจะขานรับคำถามของเขา โอ้ มีคนอยู่ในห้องติดกัน ทำไมเขาถึงไม่ได้ตรวจดูให้เรียบร้อยก่อนนะ ตาที่มองจากหน้าต่างเมื่อครู่นี้ เขาไม่ได้คิดไปเองจริงๆด้วย เจ้าหมอนั่นอยู่ในบ้านหลังนี้ ซ้ำร้ายซ่อนอยู่ในห้องข้างๆ โธ่ ทำไมถึงไม่ตรวจดูให้ดีซะก่อนนะ ใครกัน ออกมานะ ใครซ่อนอยู่ตรงนั้นน่ะ ไม่ทันขาดคำ ประตูก็เปิดออกทีละนิดอย่างช้าๆ ไม่นานสุเกะโทโมก็ได้เห็นร่างของชายผู้ยืนอยู่ตรงนั้น ชายลักษณะคล้ายทหารผ่านศึก สวมหมวกทหารปิดตา ซ่อนใบหน้าไว้ใต้ผ้าพันคอ เวลาผ่านไปราว1 ชั่วโมง มีโทรศัพท์ประหลาดถึงเจ้าลิงที่บ้านอินุงามิ เจ้าลิงใช่ไหม เจ้าลิงแน่นะ ผมจะเป็นใครก็ช่างเถิด ผมจะเตือนเรื่องคุณทามาโยะ ตอนนี้คุณทามาโยะอยู่ในบ้านร้างหมู่บ้านโทโยฮาตะ บ้านเก่าครอบครัวอินุงามิ ขึ้นบันไดไปห้องแรกซ้ายมือนะ ช่วยไปรับตอนนี้เลย อ้อ แต่ไม่ควรจะเอะอะไป ถ้าคนอื่นรู้เข้าคุณทามาโยะจะอับอายได้ คุณควรจัดการทุกอย่างตามลำพัง อ้อ คุณทามาโยะคงจะยังหลับอยู่ ไม่ต้องห่วงเรื่องนี้ ฤทธิ์ยาสลบยังไม่หมดน่ะ รอสักพักก็จะฟื้นเอง เอาละช่วยหน่อยนะ รีบมาเร็วหน่อยก็ดี ลาก่อน
จบแล้วนะคะ ถ้าเพื่อนๆถูกใจ ช่วยกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับนักอ่านด้วยนะคะ และถ้าเพื่อนๆมีข้อติชม ชี้แนะ หรืออยากพูดคุยเกี่ยวกับนิยาย ก็คอมเมนต์กันเข้ามาเยอะๆนะคะ อย่าลืมมาฟังตอนต่อไปกันนะคะ